สวัสดีค่ะมาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ วันนี้วันจะพาทุกคนมาคุยเรื่องอันนี้ค่ะ เรื่อง อย่าเรียกว่าพามาคุยเลยค่ะ วันอยากได้คำแนะนำจากเพื่อนๆ วันไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆที่ตามวันอยู่หรือคลิปวันนี้ออกไปเสร็จปุ๊บ วันไม่แน่ใจว่าจะมีใคร มาคอมเมนต์ให้วันไหม คือเนื่องจากว่า วันอะตอนนี้วันอายุ 50 กว่าแล้ววันกำลังจะขึ้น 55 แล้วนะคะ ทีเนี้ย วันอะก็มี plan ไว้ว่าวันอะอยากทำอัลเทอร่า วันอยากไปหาหมอหน้านะคะ ทีเนี้ยวันก็เลย อยากได้คำแนะนำจากเพื่อนๆ ใครที่เคยร้อยไหม ใครที่เคยทำอัลเทอร่า ใครที่เคยทำ Thermage ใครที่เคยทำ HIFU หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับหน้า วันอยากให้ทุกคนเม้นให้วันหน่อยนะคะ วันอยากรู้ว่า พอทำมาแล้ว มันอยู่ได้นานแค่ไหน พอทำเสร็จแล้ว หน้ามีแผลไหม สามารถ ไปใช้ชีวิตได้เลย เป็นปกติไหม หรือสามารถออกแดดได้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำหมอไหน ราคา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันอยากได้ความคิดเห็น เนื่องจาก วันเข้าใจค่ะ คือไปหารีวิวใน YouTube ก็ได้ วันคิดว่าวันไม่ได้อยากได้รีวิวแบบนั้น เพราะรีวิวแบบนั้นส่วนใหญ่ มันก็จะเป็นเอเจนซี่หรือมันก็จะเป็นเหมือนพรีเซนเตอร์ของร้านหมอ วันอะอยากฟังความคิดเห็นของคนที่ เป็นคนที่ไปทำจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่พรีเซนเตอร์หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนลักษณะว่าไปทำแล้วดี แล้วกลับมาเล่าให้กันฟังอะไรประมาณเนี้ย วันอยากได้คอมเมนต์แบบนั้น วันอยากฟังความเห็นของพี่ๆเพื่อนๆที่ผ่านการ ไปสวยด้วยมือหมอมาแล้วนะคะ วันอยากรู้ วันอยาก เก็บไว้เป็นข้อมูล เพราะว่า ถ้ามีโอกาสก็คือเพราะวันน่ะมี plan ว่าวันน่ะอยากทำอัลเทอร่า แต่ทีเนี้ย รอบที่ผ่านมาเนี่ยวันน่ะไม่มีเวลาเลย วันไม่สามารถที่จะแยกร่างได้จริงๆ ก็เลยพับโครงการเรื่องทำอัลเทอร่าไว้ก่อน และทีนี้ก็เลยคิดว่าอะถ้าปีหน้ามีโอกาสได้กลับไทย หรือยังไม่ได้กลับ วันก็อยากหาข้อมูลไว้อะไรประมาณนี้ให้ แต่นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกว่าวันอยากได้ วันอยากได้ข้อมูลจาก เพื่อนๆคนที่ไปทำมาจริงๆไม่ใช่ที่เป็นพรีเซนเตอร์ของร้านหมอหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะอยากได้เหมือนประมาณว่าไปทำหมอนี้แล้วแบบเหมือนอยากฟังเอฟเฟกต์อยากฟังความคิดเห็นของคนที่เป็น ลูกค้าจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากฟังความคิดเห็นของคนที่เป็นพรีเซนเตอร์หรือคลินิกเป็นสปอนเซอร์ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันก็เลยแบบว่า เลยมีความรู้สึกว่าอยากทำคลิปนี้เพราะอยากฟัง ความคิดเห็นของเพื่อนๆพี่ๆที่ใครเคยไปทำพวกอัลเทอร่าไปทำ HIFU ไปทำ Thermage อะไรทั้งหลายแหล่นะคะถ้ายังไงใครมีความคิดเห็นอย่างไรเม้นให้วันหน่อยนะคะเพราะว่าวันจะเอามาเป็น ส่วนประกอบในการตัดสินใจนะคะถ้ายังไงวันนี้เราวันหวังว่าวันจะได้อ่านคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะเพื่อจะให้ทำให้วันตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเฮ้ยควรไปทำคลินิกนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะถ้ายังไงวันขอบคุณมากนะคะ มาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะวันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะว่าคลิปต่อไปเราจะไปคุยเรื่องอะไรกันอีกขอบคุณค่ะบ๊ายบาย